เดี๋ยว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  มึงเขียนหนังรักไม่ใช่เหรอวะ
ใช่ แต่นั่นมันเมื่อก่อน เดี๋ยวนี้ชอบแล้ว
ชอบแล้ว
รักเลยด้วย
รักด้วย
รักจนหัวปักหัวปั๊มไปหมดแล้วเนี่ย ถามกูบ้างดิ
กูคิดไม่ออกอ่ะ
เอ้า โอเค งั้นเดี๋ยวขอถามอีกคำถามหนึ่ง
อ่ะได้เลย
คำตอบคือ ตกลง
ตกลงอะไรวะ ขอยืมตังค์หน่อยดิ
ไม่ใช่
ไปเล่นบาสกันไหม
ผิด กูรู้นะว่ามึงรู้คำตอบ พูดมาเลย
พรุ่งนี้ไปกินข้าวกัน
ไม่ใช่
พาไปห้องน้ำหน่อยดิ
ไม่ใช่พอหยุดบ่ายเบี่ยงอยู่นั่นแหละ คำถามคือ เป็นแฟนกันไหม ตอบเร็ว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 
จะให้กูตอบว่าอะไรวะ ก็เราเล่นเกมทายคำถามไม่ใช่เหรอ กูไม่อยากเล่นเราขี้เกียจเราฟังเพลงดีกว่า
โอ้อะไรวะเออกำลังสนุกเลย
ฟังเพลงสนุกไป
กินไก่ก็ได้วะกูอะ
ไอ้เหี้ยกูกินด้วย
นะ
ไอ้สัตว์ทั้งอันเลย
เอ้า
คนละอันไง
เฮ้ย
ป้าเมื่อกี้สั่งไปสี่ได้สาม
ป้าไม่โกงอ่ะ
อ้าวกูแจก
เรากินไก่เติร์ดเลย
เอ้ยรอด้ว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 ย เอ้ย รออะไรไม่ไปเล่นน่ะ
ไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน
เปลี่ยนชุดทำไมวะ ชุดนี้แหละเชื่อกูได้ feel มานี่
ลุก
แล้ว
ไม่ไป
เติร์ดลุก
กูไม่ไปเปลี่ยนชุดก่อน
ลุก ไป มา
ปะ กลับที่พักกัน
เฮ้ย กูยังไม่กลับนะ หายใกล้เนี้ยมีจัดงาน full moon party อ่ะกูเห็นไอ้ทูมันเศร้าๆ ก็เลยจะพามันไปปลอบใจด้วยสาว
แล้วมึงจะทิ้งให้กูกับไอ้ค่ายอยู่กันสองคนเนี่ยนะ
แน่นอน ไอ้ค่ายจีบมึงขนาดเนี้ยแม่งไม่ไปหรอก เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าพวกกูก็กลับมาละ เจอกันนะเพื่อน
เดี๋ยวกัน
ถ้ากูไม่เมา
ๆเดี๋ยวดึกนะพวกมึง
แต่ถ้ากูเมาฝากตามหาด้วยนะ
เจอกัน
ไปดีมึง กูไม่อยากไปหลีสาวที่ไหนหรอก กูอยากอยู่ที่นี่หลีมึงมากกว่า
ค่าย
เอ้าแจม
ค่ายมาเที่ยวกับเพื่อนเหรอ
คือ เรา มาดู location ถ่ายหนังกับเพื่อนอะ แล้วแจมอะ
เราก็มาเที่ยวกับเพื่อนอะ คราวที่แล้วที่มากับค่ายทะเลมันสวยดีก็เลยอยากมาอีก
งั้น แจมไปกับเพื่อนเถอะเดี๋ยวเพื่อนรอนานอะ เดี๋ยวเราก็จะกลับที่พักแล้วเหมือนกัน
งั้นเราไปก่อนนะ
ไม่เย็นชาไปหน่อยเหรอวะ ยังไงแจมเขาก็เป็นแฟนเก่าที่มึงคบนานที่สุดอะ
จะนานจะสั้นอะ พอเป็นอดีตก็คุยลำบากทุกคนนั่นแหละ ไป กลับเรือนหอเฮ้ย กลับที่พักกันเดี๋ยวกูถือกระเป๋าให้ ไปเร็ว